ความท้าทายของ เอช อาร์ ในช่วง post covid ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานะฮะการบริหารทรัพยากรบุคคลของ เอ โอ ที เราเนี่ยเรามีความมั่นคงและอยู่บนแพลตฟอร์มของราชการซะเยอะนะครับการปรับเปลี่ยนเนี่ยจะมีไม่มากนักอัตราเร่งในการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีไม่มากนักแต่ว่าพอเราถูกท้าทายนะฮะโดยสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือตัวโควิดนะฮะในช่วงสามปีที่ผ่านมา ความสำเร็จในอดีตไม่ได้บอกว่าเราจะสำเร็จต่อไปในอนาคตและเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาท้าทายเราสิ่งที่เข้ามาท้าทายเรา เราไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โควิดเป็นตัวอย่างที่ดี หลังจากนี้เราจะต้องเตรียมยังไงบ้างนะครับผมอยากจะฝากนะฮะฝากเป็นไอเดียแล้วกันนะครับว่าการบริหารงานในช่วงหลังโควิดเนี่ย สิ่งที่ เอช อาร์ จะต้องปรับ เบื้องต้นเลยก็คือการปรับ mindset ของ เอช อาร์ เองว่าสิ่งที่เคยแน่นอนสิ่งที่เราคิดว่ามันสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับ เอ โอ ที เราต่อไปมันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพร้อมเสมอต่อการเปลี่ยนแปลงเราต้องพร้อมยังไงบ้างประการแรกนะครับ เราจะต้องมีการเรียนรู้ เอช อาร์ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ผมยกตัวอย่างให้ก็ได้อย่างในเชิงการรับคนเนี่ยนะครับการเตรียมที่จะต้องรับคนเตรียมที่จะรับบริหารคนเนี่ยต่อไปเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าเราไม่สามารถที่จะจ้างคนในระยะยาวต่อไปได้นะครับเราทำยังไงที่จะทำให้เกิด flexibility ในการจ้างนะครับสองตัวอย่างของโควิดที่มันเกิดขึ้นเรามีประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับเราสามารถที่จะ work anytime anywhere นะครับได้ตลอดเวลาแล้ว work บนแพลตฟอร์มเช่นในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้บริหารหรือน้องๆพนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องโหลดแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น WebEx เป็น Teams เป็น Zoom นะครับเป็น Google Meet ต่างๆพร้อมอยู่ในเครื่องมือถือพร้อมใน iPad ที่พร้อมจะประชุมได้ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานโดยเฉพาะยิ่งในการประชุมหรือแม้กระทั่งการประชุมบน Zoom ของน้องๆทีมงานเองอันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานที่มันสอนให้เราเปลี่ยนนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่า เอ โอ ที เนี่ยสามารถที่จะทำได้แต่สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อจากนั้นว่าในอนาคต นะครับการเปลี่ยนแปลงมันมี เอ ไอ เข้ามาอีกนะครับมันมีดิจิทัลเข้ามาอีกมากมายมีแพลตฟอร์มที่ Google กำลังพัฒนาอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับเข้ามาอีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ เอช อาร์ จะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้องเผชิญกับความท้าทายและเอาชนะความท้าทายที่เข้ามานี้ให้ได้นะครับ